สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะคะ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ เช้านี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า จากพระธรรมมาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 31 ถึง 37 นะคะ โดยข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อว่าด้วยนามอันทรงฤทธิ์ด้วยความรักนะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า ต่อมาพระองค์เสด็จจาก เขตแดนเมืองไทระและทรงผ่านเมืองไซดอนไปยังทะเลสาบกาลิลี ไปตามเขตแดนแคว้นทศบุรี พวกเขาพาชายหูหนวกผู้ติดอ่างคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ และทูลขอให้พระองค์วางพระหัตถ์บนคนนั้น พระองค์จึงทรงพาคนนั้นออกห่างจากฝูงชนไปอยู่ตามลำพัง แล้วทรงเอานิ้วพระหัตถ์แยงเข้าที่หูทั้งสองของชายคนนั้น และทรงบ้วนน้ำลายเอานิ้วพระหัตถ์จิ้มแตะลิ้นของคนนั้น แล้วพระองค์แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ถอนพระทัยและตรัสกับคนนั้นว่า เอฟฟาทา แปลว่าจงเปิดออก แล้วหูของคนนั้นก็ปกติ สิ่งที่ขัดลิ้นก็หลุดและเขาก็พูดได้ชัด พระองค์ทรงห้ามปรามคนทั้งหลายไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร แต่พระองค์ยังทรงห้าม ปรามพวกเขาก็ยิ่งเล่าลือออกไป คนทั้งหลายก็ประหลาดใจอย่างยิ่งพูดกันว่า ท่านผู้นี้ทำอย่างล้วนดีทั้งนั้น ทำทุกอย่างล้วนดีทั้งนั้น ท่านทำได้แม้กระทั่งให้คนหูหนวกได้ยินและคนใบ้พูดได้ พระเยซูพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเสด็จจากแคว้นไทระ และทรงผ่านเมืองไซดอนไปยังทะเลสาบกาลิลีไปตามเขตแดนแคว้นทศบุรี เมื่อพระเยซูทรงเลือกเส้นทางนี้ซึ่งไม่ใช่เส้นทาง สายตรงแต่ว่ามีการเดินทางอ้อมนะอ้อมไปอ้อมมานะคะ เมื่อพระเยซูทรงเลือกเส้นทางนี้ ขึ้นเหนือก่อนแล้วก็ค่อยลงมาที่ใต้เนี่ย ทำให้พระเยซูได้มีโอกาสใช้เวลากับสาวกนะคะอันยาวนานมากขึ้น อย่างน้อยก็น่าจะประมาณ 8 เดือนนะคะ เพื่อทำไมคะใช้เวลาในการอบรมสั่งสอนสาวกเป็นพิเศษ จนกระทั่งเปโตรเองสามารถค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่นะในการที่เขาได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระเยซูในบทถัดไป บอกว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์นะนี่คือสิ่งที่เปโตรได้ค้นพบ เมื่อกลับมาถึงแคว้นกาลิลีนะพระองค์เสด็จต่อไปยังดินแดนทศบุรี พระคัมภีร์บอกว่าที่นั่นมีคนใบ้ มีคนนำคนใบ้หูหนวกคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์นะซึ่งเราจะพบว่าซึ่งปกติในคนหูหนวกมักมีปัญหา เมื่อหูหนวกปุ๊บจะมีปัญหาในเรื่องขับการพูดด้วย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเมื่อไม่ได้ยินก็จะทำให้หมดโอกาสในการที่จะเรียนรู้ในการออกเสียงด้วยนะคะ วิธีการที่พระองค์ทรงรักษาคนใบ้หูหนวกครั้งนี้ทำให้เราเห็นถึงอะไรคะความละเอียดอ่อนความน่ารักของพระเจ้าความน่ารักของพระเยซูคริสต์ที่ทรงปฏิบัติต่อมนุษย์ที่ต่ำต้อยอย่างเรานะคะพระองค์ทรงทำอย่างไรบ้างคะ สิ่งแรกที่พระองค์ทรงทำคือพระองค์ทรงแยกคนใบ้คนหูหนวกนั้นออกจากกลุ่มชนก่อนในข้อที่33ซึ่งถ้าปกติเราจะพบว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนหูหนวกมักจะมีความวิตกกังวลมากกว่าคนตาบอดเพราะอะไรคะ จนบางคนอาจจะคิดว่าตาบอดก็ดีกว่าหูหนวกเพราะอะไรคะเพราะถ้ามองไม่เห็นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องคิดมากนะผิดกับคนที่มองเห็นแต่ไม่ได้ยินจนมีเรื่องต้องคิดต้องมีการคาดเดามากมายนะบางทีเรามองเห็นแต่เราไม่ได้ยินบางทีคนอาจจะนั่งคุยกันเรื่องบางสิ่งบางอย่างแต่ในความที่เราไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรบางครั้งเราจะคิดว่าเอ้ย คนนี้ ซุบซิบนินทาเราหรือเปล่าหรือพูดในทางที่ไม่ดีหรือเปล่านะมันก็ทำให้เราคิดมากได้แน่นอนคนเป็นใบ้เนี่ย เมื่อมองเห็นฝูงชนที่มาดูเนี่ย บางคนก็มาเพราะอะไรคะอยากรู้อยากเห็นเกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนบ้านเราเรียกว่าอะไรคะไทยมุงใช่ไหม แต่บางคนก็มาเพื่อเอาใจใส่ มาเพื่อให้กำลังใจมาเชียร์นะมาเชียร์มาดูว่าเอ๊ะพระเยซูรักษาเขาให้หายหรือเปล่าบางคนก็ตะโกนบางคนก็โหวกเวกโวยวายโดยที่อาจจะไม่เข้าใจนะ แน่นอน หากพระเยซูทรงรักษาเขาท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อเขา คนที่ไม่เคยได้ยินเนี่ยจู่ๆก็ได้ยินขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะ รู้สึกว่าเสียงต่างๆเหล่านั้นที่อึกทึกคึกโครมเหล่านั้นคืออะไรเขามีเข้ามามีหลายเสียงเข้ามาก็ได้ก็อาจจะทำให้เขาสับสนวุ่นวายหรือดีไม่ดีเขาอาจจะช็อกไปเลยก็ได้นะ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ พระเยซูสิ่งที่พระเยซูทำก็คือพาเขาออกไปนอกชุมชนนะ พาออกไปจากกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้ก่อนแสดงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเอาพระทัยใส่ในเรื่องของความรู้สึกความละเอียดอ่อนในด้านอารมณ์ของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่กำลังเผชิญกับปัญหาอันหนักหน่วงหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะคนนี้ที่เป็นใบ้หูหนวกไปด้วยก็เลยพาเขาออกจากฝูงชนไปทำการรักษาก่อนแล้วหลังจากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงบ้วนน้ำลายเอานิ้วพระหัตถ์จิ้มแตะลิ้นของคนนั้นและตรัสว่าจงเปิด ออก การรักษาของพระเยซูครั้งนี้เปรียบก็ได้กับเหมือนอะไรคะเปรียบเหมือนกับคนที่ ได้เห็นละครใบ้ใช่ไหมผู้ชม สามารถเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูทำได้โดยไม่ต้องอาศัยอะไรคะบทสนทนาเลยไม่ต้องอาศัยคำพูดอะไรทั้งนั้นนะคะพระเยซูคริสต์ทรงทำให้เห็นว่า เมื่อหูของคน เมื่อคนนั้นหูหนวกเนี่ยก็เหมือนกับ หูเขาไม่ดีหูของเขาตันนะพระเยซูก็เลยต้องรักษาเขานะรักษาหูของเขาให้หายนะคะ ถ้าเรา จะดูเรื่องของน้ำลายจริงๆน้ำลายมีคุณสมบัติในการรักษาโรคนะคะ ซึ่งเวลาที่เราอะไรคะ นิ้วของเราถูกน้ำร้อนหรือถูกความร้อนเราก็ทำไมคะเอานิ้วเข้าไปในปากหรือให้สัมผัสน้ำลายใช่ไหมหรือสัตว์บางอย่างพี่น้องเห็นไหมคะสัตว์บางอย่างเวลามันเจ็บตัวนะโดยเฉพาะแมวเนี่ยเวลามันเจ็บตัวมันก็จะใช้ลิ้นของมันในการเลียบาดแผลเพื่อรักษาเยียวยานะ เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงใช้น้ำลายแตะลิ้นของคนเป็นใบ้ เขารับรู้ได้ทันทีทำไมคะว่าพระองค์กำลัง ทายาให้กับเขาเปรียบเหมือนการทายาและกำลังทำสิ่งที่พระมีอยู่ว่าหลังจากนั้นสิ่งที่ขัดอยู่ที่ลิ้นก็หลุดไปนะ พระเยซูคริสต์ใช้คำว่าอะไรคะเอฟฟาทาซึ่งแปลว่าจงเปิดออกนะก็มีความหมายชัดเจนในตัวอยู่แล้วนะคะเราสามารถเข้าใจได้นะไม่ต้องใช้คำอะไรที่มันยุ่งยากคือเมื่อพระเยซูใช้คำว่าเอฟฟาทาก็คือการเปิดจงเปิดออกนะไม่ต้องมีถ้อยคำอะไรที่แปลกใหม่โอ้ไม่ต้องมีคำว่าโอ้นะโมพุทธายะหรืออะไรที่เป็นความหมายหรือว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นความขลังเป็นเวทมนต์อะไรเป็นคาถาตามไสยศาสตร์ก็ตาม แต่สิ่งที่พระองค์พูดก็คือคนสามารถเข้าใจได้ง่ายเรียกว่าทุกคนเห็นในสิ่งที่พระองค์กระทำพวกเขาเข้าใจได้ทั้งหมดนะ เมื่อพระคริสต์ทรงเอาพระทัยใส่ในความรู้สึกของคนเราก็สามารถเข้าใจได้ว่าพระองค์ทรงรับรู้ถึงความรู้สึกของคนเหล่านั้นคนที่เจ็บป่วยเหล่านั้นว่าเป็นยังไงนะ เมื่อพระองค์ทรงเอ่ยคำว่าเอฟฟาทาจงเปิดออกพระมีว่าพระองค์ทรงทำไงคะหลังจากนั้นอากัปกิริยาของพระองค์คือพระองค์เงยหน้า เงยพระพักตร์ขึ้นบนข้างบน นั่นแสดงให้เห็นว่าอะไรคะเป็นการสื่อให้เห็นว่าอะไรคะ นอกจาก คนที่เป็นใบ้และคนหูหนวกเนี่ย ความช่วยเหลือของเขามาจากใครคะมาจากพระบิดาเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์นั่นเอง พระเยซูคริสต์กำลังยกย่อง ให้เกียรติพระบิดานะยกย่องให้เกียรติว่าการอัศจรรย์หรือว่าการแตะต้องรักษาที่เกิดขึ้นมาจากพระเจ้าหรือพระบิดานะพระคริสต์ทรงให้เกียรตินั้นแก่พระบิดา เป็นการว่าสิ่งต่างๆนี้มาจากพระบิดาเท่านั้น และปรากฏว่าท้ายที่สุดประชาชนก็ประหลาดใจพี่น้อง กล่าวว่า ท่านผู้นี้ทำทุกอย่างล้วนดีทั้งนั้นโอ้โหทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพระเยซูคริสต์ทำทุกอย่างล้วนดีทั้งนั้น ซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปดูในสมัยปฐมกาลที่สร้างโลกเราพบว่า สิ่งที่พระเยซูคริสต์สิ่งที่พระเจ้าสร้างนะพระเจ้าทรงทอดพระเนตรทุกสิ่ง สิ่งที่ทรงสร้างและพระองค์ทรงเห็นว่าดีนะนั่นก็คือบทสรุปของการทรงสร้างครั้งแรก ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างครั้งแรกเป็นสิ่งที่ดีพระมีบอกอย่างนั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมัวหมองไปเพราะอะไรคะเพราะว่าความบาปที่เกิดขึ้นที่มนุษย์ได้ทำ และพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาสร้างโลกใหม่ซึ่งพระมีว่าทุกสิ่งล้วนดีทั้งนั้น พระองค์ทรงนำความดีความงดงามกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งหนึ่งและทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะคะ พี่น้องที่รัก หากวันนี้เรามีเรื่องที่เราเองทุกข์ใจ มีเรื่องที่เราไม่สามารถบอกกับใครได้ มีเรื่องราวที่เราไม่อยาก มีอาจจะมีคำพูดในเป็นร้อยเป็นพันที่เราอยากจะพูดออกมา เพื่อระบายความในใจของเราในสิ่งที่เราประสบปัญหาอยู่นะพี่น้อง เราอาจบอกใครไม่ได้ แต่ว่าเวลานี้พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเรานะคะ พระเจ้าพร้อมที่จะปกป้อง พระเจ้าพร้อมที่จะโอบกอดเรา และพระเจ้าพร้อมที่จะพยุงเราให้ฝ่าฟันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพียงแค่เรา บอกกับพระองค์เพียงแค่เราเข้ามาใกล้พระองค์พี่น้องวิงวอนต่อพระองค์ด้วยความเชื่อและวางใจว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงพร้อมที่จะ ช่วยเราให้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ พระองค์บอกกับเราอะไรคะบอกกับเราบอกว่าอะไรคะบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขพี่น้อง ให้เรากลับมาหาพระองค์ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงดูแลห่วงใยและเข้าใจความรู้สึกในความต้องการของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเอาพระทัยใส่ แล้วก็ใส่ใจในชีวิตของเราทั้งหลาย เวลานี้หากเราทั้งหลาย พี่น้องท่านใดที่กำลังประสบกับปัญหาต่างๆในชีวิตอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ดูแล ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่เสริมกำลังขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงอยู่ด้วยเพื่อที่เขาเองจะสามารถดำเนินชีวิตและฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยกำลังด้วยฤทธาและด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาให้พระชนะของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตกับพระองค์ด้วยความเชื่อและวางใจในการทรงสถิตของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะคะ